เบื้องหลัง เหวอะ
งามงามเจ้าค่ะ
นี่อีมวน ดูอย่างอีแอบมันสิ เป็นเมียท่านเจ้าคุณไม่กี่คืน มันก็ได้เข็มขัดไปใส่คล้องคอไปกิ้งก่าได้ทองไปแล้ว
จริงเจ้าค่ะ ไม่เหมือนคุณสาของบ่าวนะเจ้าค่ะ จะนั่ง จะนอน จะยืน หรือจะหมอบ ยังไม่ได้อะไรเลยเจ้าค่ะ
เอ๊ะอีนี่พูดจาวอนตีนกูแล้วใช่ไหม
บ่าวไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ คุณสา บ่าวหมายความว่าคุณสาเนี่ยนะคะ เก่งรอบด้าน จะยืน จะนอน จะหมอบ อืม very good ไปเลยค่ะคุณสา
เขาว่าตัวเองเป็นหมายังไม่รู้ตัวอีก
หยุดพูดอีแอบ จัดการมันสิอีมวน อย่าอย่าอย่าทำแอบแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งทำแอบ แอบมีอะไรมาให้คุณสาดูด้วยเจ้าค่ะ
ไหนอะไรหรือ
นี่ค่ะ
คุณสาเจ้าค่ะ บ่าวมีเรื่องแปลกๆจากคณะละครเรื่องรุ่นพี่ Secret Love ตอน Puppy Honey เพลานี้เนี่ยผิดประหลาดเสียเหลือเกิน ก็เพราะว่าคุณหลวงวรกรที่แสดงเป็นตัวพระ เป็นมนุษย์อยู่ดีๆไม่ชอบ ทำไมทำไมถึงอยากเป็นหมาเจ้าคะ มีหนำซ้ำยังตัดเย็บเครื่องแต่งตัวได้เหมือนอ้ายด่างเสียจริงๆ บ่าวนะว่ามันพิกลพิกลเจ้าค่ะคุณสา ใส่ชุดอ้ายด่างนี่มันยากเย็นเข็ญใจหรือไม่เจ้าคะคุณหลวง
ก็ยากพอๆกับ อะไรดี ไม่ยากครับ แต่มันร้อนไงครับ เออ ยังไม่ได้ใส่ไมค์ด้วยครับถอดอีกรอบครับผม ทุกครั้งที่ใส่เราจะรู้สึกว่าร้อนมากครับ แต่ว่าเราก็ทนครับเพื่อภาพที่สวยงามเพราะเราอยากให้ ซีรีส์ของเราออกมาดูดี
ส่วนคุณหลวงอรรถพันธ์ชะรอยคงไม่รู้จักใช้น้ำมันมะพร้าวเคี่ยวกับขี้ผึ้งเอามาใส่ผมเผ้าให้มันเรียบร้อยนะเจ้าคะมีปัญหากับผมเผ้าเหลือเกินเจ้าค่ะ
ปัญหาเลยนะครับก็คือลมลมที่มันแรงมาก <laughs> ผมผมผมคือมันไม่ได้ใส่สเปรย์ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เวลามันโดนลมเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ข้างฝั่งคุณหลวงจุมพลถึงตัวจะเดินทางร่อนแรมโลสำเภาไปไกลถึงเมืองแม่หญิงแด่จังกึมก็ยังส่งตะแลบแก๊บมาหาเพื่อนพ้องนะเจ้าคะ
พวกที่ทำงานนะครับก็ทำงานไปส่วนคนที่มีตังค์ใช้ก็มาเที่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้ย อู้ได้แม่เจ้าโว้ยตะแลบแก๊บบ้านเมืองไหนทำไมมาถึงเห็นหน้าคุณหลวงและได้ยินเสียงชัดเดรัสแมนแตนได้ขนาดนี้เจ้าคะบ่าวตื่นตาตื่นใจเหลือกำลังและเมื่อคุณหลวงจุมพลจบการสนทนาปราศัยไปแล้วนั้นทั้งคุณหลวงวรกรแม่แหม่มเชอรีนคุณหลวงอรรถพันธ์ก็พร้อมใจสรรเสริญเยินยอคุณหลวงจุมพลอย่างออกรถ จนบ่าวนี่คันปากยิบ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 อยากจะเข้าไปตั้งวงด้วยเลยเจ้าค่ะ
ก็อย่างเงี้ยแหละครับ เห็นไหมล่ะครับ
ใช่
เขาไม่เคยแคร์เราเลยครับกั้ง
ใช่ครับ
หนีเราไปเที่ยว
ใช่ครับ มีบางฉากนะฮะ เราต้องตัด
ใช่ครับ
ตัดจริง ๆ เพราะ
เพราะว่าพี่ออฟไม่อยู่ครับ ถ้าพูดถึงแล้วอะ
รู้ไหมเบื้องหลังคุณออฟเขาพูดอะไรคุณ
ปะปีอะครับ พี่ออฟอะเขาเป็นคนที่มากองแล้วสนุกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วันนี้ไม่ได้เศร้า วันนี้ดีใจด้วย
วันนี้ก็เลยดีใจกันเลยครับผม
<laughs> ดีใจด้วยที่พี่ออฟไม่มา
อ่า
อยู่แค่นี้ก็โอเคแล้วเชอรีนดีใจไหมครับที่แบบปีที่พี่ออฟไม่มาครับ
ร้องไห้ด้วยเหรอ
ร้องไห้ได้ร้องไห้ไปแล้วค่ะจริง
อ๋อ แล้วทำไมร้องไม่ได้ล่ะครับ
ๆน้ำตาไม่มา น้ำตาไม่มา สุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว
จะปิดกล้องแล้ว
ใช่แล้ว
ยังไง
ใช่แล้ว
เหลือสามคนว่ะ
ใช่แล้ว
พอแล้ว
ใช่แล้ว
ในเรื่องก็พูดแต่ครับ ใช่ครับ
รู้สึกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะไม่ได้มาที่มอกรุงเทพอีกแล้วครับ เพราะว่าเวลาเราต้องตื่นแต่เช้ามากินข้าวกองแล้วก็มาเจอกัน
ไม่คิดถึงเพื่อนเลย
มันเป็น คิดถึงครับ คือมันเป็นช่วงเวลาที่จะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆสนุกมากๆ
เออรอคำนี้อยู่ เออ อย่างนี้ดิ
ผมไม่อยากให้ผ่านไปเลย
ค่ะ ก็จริงๆอย่างที่บอกนั่นแหละ คือพอตอนเนี้ยกองจะปิดแล้วใช่ไหมกล้องปิดพอกล้องปิดปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยมันมันรู้รู้สึกเหงาอ่ะ แล้วปกติมันจะเป็นแบบบรรยากาศที่ป่วนๆดูแบบว่ามีมีแบบความวุ่นวายอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนแกล้งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ พอพอไม่ได้เจอแล้วมันเหงาเนาะ
อ่า
อื ม
เหงาไม่เคยโดนเชอรินแกล้งครับก็เนี่ยสมมติกั้งหายไปอย่างเงี้ยเชอรินเขาก็จะเหงาเพราะไม่ได้แกล้งกั้งแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างกันอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รู้จะขำอะไรต่อไปเราเล่นเราเล่นเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยเรื่องหน้าเขาก็
อ่ะไปถือไปถือถือ
เขาก็ไม่รู้แล้วเขาจะขำอะไรนะหน้าท่าเนี้ย การหันมามองเราเดียว
ใช่ครับ นี่ยังขาดไปอีกคนนะครับอย่าให้พูดถึงเขาเลยเขาคงถ้าพูดเขาคงร้องไห้ว่าเขารักกองนี้มากครับ
ครับผม อืมวันนี้พวกเราก็มีความสุขมากนะก็อยากจะมอบให้กับทุกคนได้ดูความสุขของพวกเราที่พวกเราทำอย่างเต็มที่กับตอน Puppy Honey นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับรุ่นพี่ Secret Love ครับ
ใช่ครับ มะม่วงน้ำพริกปลาร้าที่นี่อร่อยมากครับ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณสา
นี่อีมวน เอ็งว่าข้ากับแม่เชอรีนั่นน่ะ ใครสวยกว่ากันหรือ
อืมอีฉันว่านะเจ้าค่ะ อืม แม่เฉลีเจ้าค่ะคุณสา
เอ็งอีนี่พูดจาขัดหูข้าเหลือเกินแยบเอาหวายมาข้าจะโบยมันโมโหแล้วก็พูดจาขัดจิตจริงๆโบยมันเลย
มาเลยเจ้าค่ะ คุณสา
ปากโบยแรงๆมาก
เบื้องหลัง เหวอะ